จ๊ะอาร์สยามตัดพ้อหลังตั้งใจทำบุญแต่โดนหาว่าเกาะกระแสสร้างภาพ ด้วยความตั้งใจดีอยากจะทำบุญแท้ๆ แต่ก็ไม่วายมีดราม่ามากวนใจให้ได้ปวดหัวจนได้ สำหรับนักร้องสาวสายเซ็กซี่อย่างจ๊ะนงผณีมหาดไทย หรือจ๊ะอาร์สยาม ที่ล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กคล้ายบ่นพ้อพร้อมระบายว่า แฮชแท็กเกิดเป็นจ๊ะมันจะผิดไปซะทุกอย่างเลยใช่ไหม ล่าสุดตั้งใจทำบุญโดยออกค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลให้น้องหมอกชาวเน็ตบางคน คอมเมนต์ว่าเกาะกระแสจะไม่เคยคิดสร้างกระแสนะคะ ทำด้วยใจที่เห็นน้องน่าสงสาร และก็ทำมาเป็นประจำทั้งกับคนวัดและน้องหมา มีทั้งที่ทุกคนรู้และไม่รู้ ทำแบบที่ใจอยากทำจริงๆ ไม่ใช่ทำมาเพื่อส่งข่าวให้เป็นข่าว ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพจเรารักแปดริ้ว ที่โพสต์ขอบคุณจ๊ะและพี่ๆนักข่าวเอาไปทำข่าว แฮชแท็กไม่ใช่จ๊ะส่งข่าวให้พี่ๆนักข่าวนะคะ โปรดทำความเข้าใจ ทำดีหาว่าสร้างภาพบ้างล่ะ เกาะกระแสบ้างล่ะ งงใจ